เสาก็ตัดแคมข้าง พันเดียวกันนะ พวกแกก็ลบก่อน
จักหน่อยก็บ่ได้
ไปไปกินบ่
โอเคโอเค
จะออกเดินทางไปกินลาบเทา เจ้าน้อยก็ไปนำ ทีมงาน สิ่งวะ ດຽວໄປຮອດເສັ້ນທາງນີ້ຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງທາງສຸດຍອດຂອງ ນີ້ຍ່າງມາ ປ່າສັກ. ລະບົບກັນສັ່ນນີ້ຂະໜາດເລີຍ. ກຳລັງຕຳຫ້ວຍ. ອໍ ພໍ່ໃຫຍ່ແຫວງລາວຍ້າຍຂຶ້ນມາຢູ່ເທິງນີ້ແລ້ວຫວາ? ແຕ່ກ່ອນກໍລາວຢູ່ພຸ້ນ ລາວຂາຍບໍ່ດິນຕົວນັ້ນ?
ດິນນ້ອງສາວ.
ອໍ
ເຮັດຊື້ເອງຄັບ.
ໂອ້ ນີ້ລາວມາຊື້ຢູ່ພີ້ຫວາ? ອໍ ປ່າບັກມ່ວງ.
ນັ້ນ ງົວຄວາຍມັນແບບເດ້ ກໍເໝັນທຳມະດານະ. ທາງສຸດຍອດ.
ທ່ອງທ່ຽວທຳມະຊາດນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ຄັນອະນຸລັກ ນີ້ແຫຼະ ມັນ
ເສັ້ນທາງສຸດຍອດເລີຍ.
ໂອ້ ຄຸນຜູ້ໃດມາຖິ້ມໄວ້ນີ້? ເຂົາຕັດງ່າໝາກມ່ວງຢູ່ ແຕ່ເດັກເຂົາເອົາລົດຈັກເຂົ້າໄປນະ ເຂົາກໍມາຖິ້ມ.
ນະ ເສັ້ນທາງ.
เออเป็นร้ายที่กัน เออเขา
แล้วก็ร้อนแต่ ตอน
โอ้ยขนาดนี้หาให้ เขามาให้มาให้เรา เราก็ทางเราก็ทางคนที่เราเขาไม่ได้เห็น ตาแบบว่า เดี๋ยวเห็ดพี่นะไปเห็ดเตียงดีมันเห็ดก็เป็นอย่างโง่ เพราะว่า เราจะทำน้อยเดียวก็พอ
แล้ว
เออก็มีมัน มันก็มันเป็นทาง อ๋อกันแม่นทางเดินทางรถทางเดินแล้ว ทางลัดไปน้องเป็นดี เออพี่มา ว่าผมได้เรื่อย
ก็ตั้งใจว่า
ใช่เลยดิ ให้สวนรถที่พวก สวนมันที่กัน
ถ้าเขาก็
สวนมันที่ใช่
อยู่เนาะตัวเก่า
แต่ว่าเจอดอกทางมันกับทางเก่าบ่เด้อ เขาใครเห็นหัวเห็นสวนลงปลาเขาบอกว่ามีสวนก็ได้
เขตนี้มีแต่สวนบักม่วงหิมพานต์
เออว่าพี่นี่ของข่อยเนี่ย
แล้วก็ไทยเฮ็ด ตั้งแล้ว
มันลงนะมันโค่นหลายผมว่าทั้งเหนือมันบ่มีโค่น ของข่อย เพราะถ้าถึงทางมันก็ถึงทางมันก็ปลามัน เออ พอดีเฮ็ดดอก ขั้นไปเลย ขั้นไปตก เนี่ยที่เราว่า ขั้น สร้างแล้ว นี่เพื่อนนี่เป็นเขาบอกทุก เพื่อจะเขาต่าง
ถ้าจะตามก่อนก็
โอ้ ครับ
ถ้าน้องสาวหวานพวกได้
สุดยอดเลยทาง
อย่าเสียใจ
อ๋อมาฮอดเส้นทางนี่เป้า มีแต่ปราสาทผ้ากุง
พอเรื่องไปตลาด
กกสาดกกกุงกกตะแบงหลายขนาด
เกิดเราใส่ให้ก็คือเก่าอีกก็เราใส่ให้แต่ใส่
โอ้ยกะเฮาไปเก็บเห็ดนี่นะน้อย
กำลังมาฮอดเถียงนา
โอ้คือมาหลาย
มาฮอดเถียงนา
ว่าจะมาแอลพี่ลูกเลยเด้
ตัวโตนก็เห็นมันว่า
อ่ะไก่เขาบ่ทันได้ปล่อย
นี่ว่าคือมาหลายเฮ้ย
แม่สิค้างให้กิน เอาใหม่อันนั้นโภชนะ เรียบร้อย บ่ทันออก
มันไหนว่าจะเป็นชีวิตนะ
บ่ปงลูกบ่บอกบ่ทันมี
โอ้ยสวน
บ่
สวนหมก
ไม่ได้เอาบ่ออก
สวนหมกม่วงจะบ่ไฟไหม
โดย
จูดเองบ่หรือว่าเขาจูด
จูดเองทางลงก็จูด
อ๋อมันได้น้อย
เหลือ
มันได้น้อยหลายเลยจูดทิ่มซะ
จูดที่ปลูกไว้อีก
ว่าไปปลูกมัน
พี่ต้น
อ๋อ
มัดอยู่สวนเจ้าชื่อว่า ลงแบบบ่ใจดิ
ปลูกอิหยังใส่บัดนี้
ปลูกมาว่า
โอ้คือว่ามันหญ้างามแท้
ข้าว่าไงบ่ ปลูกว่าเลยเบิดดอก ร้อนเนาะ
เฮ็ดให้หน่อยให้ดีเสียหน้าก็ดีโอ้สิขาดเงิน <laughs>
มีกระบอก โอ้ยขุดจะสิหาลม หอยอยู่
ไทยบ่ได้บ่หมู่เนื้อหมู่เนื้อไทยบ่ได้ ไทยได้อยู่สิดำดำบ่ได้
ออกมาเล่น มากินข้าวอยู่สวนอยู่นาเนาะ จักหน่อยสิไปเอาเทามากินลาบเทาบรรยากาศอยู่บ่อยู่สวน ນີ້ ກົກສາດກົກຕະແບງຫຼາຍດີພີ້ ພຸ້ນມີແຕ່ປ່າ ໄມ້ສາດໄມ້ຕະແບງ. ໂອ້ ສະໜັດທະ ມີແຕ່ປ່າໂລດ ເປັນທີ່ໆໆຢູ່ພຸ້ນ.
ມາລະຂີ່ລົດເຂົ້າມາ
ໂອ້ ຄັນວ່າມັນໃຫຍ່ ກົກໃຫຍ່ບໍ່ຍັງເນາະ ມີແຕ່ກົກໃສ່ຊ່ຳນີ້ ກົກໃຫຍ່ເຂົາປ້ຳເຂົາຕັດອັນນີ້ເບິດ. ສະອອນກົກສາດກົກຕະແບງ ໂອ້ໂຫ ຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ໜ້ອຍໆເນາະ. ຕໍ່ໄປກໍຊິບໍ່ຍັງພໍກົກແລ້ວລະ ເພາະວ່າມັນຖືກໂຄງການເຂົາເບິດ ໂຄງການຈີນ ກິນສຳປະທານເອົາເບິດ ຖືກຮົ້ວສວນປະຊາຊົນກະບໍ່ເວັ້ນເນາະ ປະຊາຊົນຊິບໍ່ມີບ່ອນເຮັດທຳມາຫາກິນນະ. ຮະ ນີ້ລົດມັນກຳລັງມາ ເຖົ້າໃສ່ງາມຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ໂອ້ ມາເດີ ມາເດີ ກິນລາບເທົາ ເພິ່ນມີແຕ່ຫອຍເນັ້ນໆ ແມ່ຄົວພຸ້ນ ຢູ່ຖຽງ
ຖຽງໜ້ອຍຄ່ອຍຫາ
ຢູ່ໃນປ່າ. ແມ່ນ ຈັ່ງໃດວະ? ສາຍຂຽວ.
ເຂົາກໍຕັດແຄມທາງ.
ບໍ່ໄດ້
ຕອບບໍ່ໄດ້ນະ.
ເຂົາກິນຢູ່ເທິງພຸ້ນເດ້.
ບໍ່ຖືກເລື່ອງນະ ຜູ້ຍິງກິນກ່ອນ.
ລາບເທົາ ໂອ້
ແລ້ວກໍຜູ້ຊາຍກິນ ຜູ້ຊາຍກິນ ແລ້ວຜູ້ຍິງກິນ.
ຈັກໜ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້.
ໄປ ໄປ ໄປກິນບໍ່?
ໂອເຄ ໂອເຄ ດຽວຊິໂທຫາໃໝ່ດອກ ມາ
ມາຕິດາເອີຍ ມັນໂທຄຳແກ້ວເອີຍ ມາເອົາຈັກຈອກຕິ.
ກິນຢູ່ໄຮ່ຢູ່ສວນຢູ່ໄຮ່ນາ. ໂອ້
ຮອດແລ້ວວະນີ້ ມາດິ ຢູ່ໃສ ຢູ່ໄຮ່ນີ້ບໍ່?
ມາ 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 ມາກິນປົ່ນກົບ ລາບເທົາ. ແໝ ໝໍນ້ອຍໆນີ້ບໍ່ກິນບໍ່ນີ້?
ກິນເຂົ້າ ກິນນ້ຳຫວານນີ້.
เฮ็ดจังได๋อยู่บ้าน
ตีหน่อยแล้วออกมา
มานอนพี่ว่าตอนแรก
เสียใจกบตาย 7-8 โล
แม่ตัวนั้นอยู่ใกล้
เป็นสังคมมันตายกัน
โอ้ย ว่าสิได้ 10 โลจังสิขายว่ะ ตายเบิดว่า
ไม่ครับหมอ
7-8
โลตาย
ไปขังจังใดจังตาย ถืกเกลือบ่จ้า
โอ้ย ย้อนว่าตัวนี้
คันถืกเกลือนี่จะบ่ยังมาโตโลด
กูว่าสิบ่ได้ 10 โล บ่ได้ขายบ่
บ่เชื่อ
มาอย่าว่ามีเกลือ
น้อยพวกเนาะ แม่นเฮาบ่เคยฝังนะ
เกลือเนาะ
มันมีเกลือเนี่ยจะยังบ่ยังโต
ล้างมื้อนึงมันต้องสองเทื่อสามเทื่อละ
จบอยู่ จบอยู่
จบอยู่ แต่บ่เคยเห็นสิงเสือพี่
ตัวใหญ่ดีจริง
โอ้ย เขาบ่หาจับ เขาจับ
บ่ทางจับบ่
เอ้ย จับวีจงดิน ว่าไอ้เขาค่อยแล่นแล้วค่อยแล่น คู่เนาะ พี่บ่ายเนาะ
โอ้
เอาค่ะ
คู่มันก็ บ่ คู่มันก็เมือหน้าเลยแอ เมือหน้าเลย มันบ่กลับหาเฮา มันโดดเมือหน้าเลย
เอาของมันดิ
มันบ่กลับหาเฮา
เสียบเลยล่ะครับ
แซ่บๆ อยู่
เรื่องแกงเรื่องลูกเลย
มากินแล้วจังสิย่องเขา ผู้เขาเป็นสั่ง
โอ้ ตอนนี้แล้วเขามันแสบมันก็มาแสบ ไปย่องอยู่เรื่องก็บ่จักนำเฮาดอกบัดนี้
มาในกระตานะ
นี่ไง
นี่กันนะ เอ้า จะไปอยู่นั่นน่ะ
มันมาคือว่ากระตา กระตา
โอ้ย ได้มักได้มัก
โอ้ย ปลูกได้ดีแท้
กินเบิดแล้วนะ ผมบ่ใส่ดอก
มีแต่บักแตงไก่กิน
มันขี้ข้านี่บ่มีแล้ว
แม่นครับ
มันพวกบ่ขานี่บ่ บ่อึด
แตงบ่อึด บ่อึดดอกแตง
นี่
แต่ว่ามันหนัก
ให้หันบ่สนับ
เขาจะว่าจะตำข้อยหาบักแตงเมื่อ
บ่แหวง จะบ่พัฒนาหัวเด้อ ตัวนั้นนี่แรงนี่งัวมานี่จะบ่ได้กินดอก คันนั้นก็จ้างเขาไปเฮ็ดบ้านหนึ่ง 2-3 แสน ก็จ้างไปคนต้องเอง อยู่ใกล้กันเนาะ แน่เนาะ
อันนี้พอดีมา มา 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 มากำลังลงมือ
ยังมาแต่
มาประจบพอดีมา
มาแต่หางัวบ่
ครับ มาเลี้ยง มาเลี้ยงเนี่ยปล่อย
เอา มื้อนั้นคือเห็นหมอเก่งไปนำงัวไปทางพุ้น
ไปบรรยากาศนี่
เปลี่ยนกันมา
มา มา มา
โอ้ ทางนี้มันโค้งมาจังซี่บ่เบื้องนั้น โค้งเบื้องดุม
เอามาทางเหนือนี่ซื้อกว่านี่ จัดมันนี่
มา
มันนี่บ่กว่า
ซื้อ หม้อหั่นนะ
ບັດມາເອົາກະຊາບໃຫຍ່ມາບັດນີ້.
ບໍ່ມີກະຊາບ ກະຊາບເພິ່ນໜ້ອຍຫຼາຍ.
ກະຊາບໜ້ອຍແລ້ວ ກະຊາບເອົາມາສອງສາມ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ເຜັດບໍ່?
ແຕ່ວ່າບໍ່ເຜັດ.
ຄືວ່າໄດວ່າບໍ່ເຜັດ.
ເຜັດແນ່ ເຜັດ.
ເອົາ ລາວໄປໃສເດ້? ໂອ້ຍ ຈຳໄດ້ເທື່ອໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ຍິນດອກ.
ເອົາ ໄປກິນໜ້ອຍ ແລ້ວບໍ່ເຫັນມາ. ວ່າ ບໍ່ ຫຼືວ່າເອົາ
ບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ຢູ່ຮົ້ວຢູ່ສວນ ບັກແຕງກໍເກັບຢູ່ກັບນີ້ ສວນມັນສວນ ຈະໄດ້ເຮັດໄຮ່ນາ ແລ້ວກະ
ໃຫ້ເປັນຊ່າງເທົ່ານີ້ນະ.
ໂອ້ ແຊບດີ.